กราบนมัสการท่านพระอาจารย์ที่เคารพแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติกราบเรียนอาจารย์ที่เคารพแล้วก็นักศึกษาที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะดิฉันเป็นตัวแทนจากกลุ่มที่สี่มานำเสนอศูนย์สุขภาพผู้สูงอายุบ้านโป่งกุมนะคะ ในส่วนแรกกลุ่มของเราเนี่ยได้วิเคราะห์ข้อมูลในเรื่องของ Site Analysis ทั้งในตัวแดดลมฝน สภาพภูมิภูมิประเทศของตำบลป่าเมี่ยง แล้วก็สถานที่ใกล้เคียง อุณหภูมิอากาศในเชียงใหม่ แล้วก็ข้อมูลลักษณะดินเบื้องต้น เพื่อนำมาเป็นข้อมูลที่จะในการวางอาคารต่อไปนะคะ ในส่วนถัดไปเราได้วิเคราะห์ข้อมูล User นะคะ โดยเราจะแบ่งได้ทั้งหมด หก ประเภท นั่นคือประเภทแรกคือวัยชราทั้งหมด สาม กลุ่ม แล้วก็วัยในของคนปกติทั่วไปเนี่ยอีก สาม กลุ่มนะคะ ในกลุ่มของวัยชราเนี่ยจะได้แก่ในวัยของต้องการสังคม สอง ต้องการอยู่คนเดียว สาม และต้องการได้รับการดูแล แล้วก็ในกลุ่มของหมายเลขสี่คือเยาวชนที่ต้องการได้รับการดูแล หมายเลขห้าคือเจ้าหน้าที่ที่ดูแลโครงการ หมายเลขหกคือคนในพื้นที่ชุมชนที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการนะคะ ในคอนเซปต์ของเราเนี่ยเราจะมีทั้งหมด สอง หัวข้อ ในหัวข้อแรกก็คือความเรียบง่าย ความเรียบง่ายในที่นี้ก็คือเราต้องการออกแบบอาคารให้มีความเรียบง่ายทั้งในเรื่องของโทนสีวัสดุนะคะ แล้วก็ในหัวข้อถัดไปคือหัวข้อที่สอง คือการประยุกต์สถาปัตยกรรมไทยลื้อเข้ามามีส่วนผสมในการออกแบบโครงการนะคะ เนื่องจากคนในพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นไทยลื้อเดิม ก็เลยมีความเห็นกันว่า เราจะออกแบบสถาปัตยกรรมประยุกต์ไทยลื้อเพื่อให้คนในพื้นที่เนี่ย ไม่เกิดอาการต่อต้านสถาปัตยกรรมแบบรูปแบบใหม่นะคะ ในส่วนของ Process Design เนี่ยเราจะมีทั้งหมด สอง หัวข้อ หัวข้อแรกก็คือรูปร่างอาคารเนี่ยเราได้ผสมความเป็นไทยลื้อผ่านรูปร่างอาคารโดยการใช้หลังคานะคะ แล้วก็จะมีอาคารบางส่วนนี้ใช้ใต้ถุน ส่วนต่อไปเนี่ยก็คือความเรียบง่าย คือการใช้สีอาคารที่เป็นสีขาวนะคะ เพื่อความสะอาดสะอ้านแล้วก็เป็นสื่อในถึงเรื่องความเรียบง่ายค่ะ ต่อไปจะเป็นในรูปแบบการวางอาคาร โดยเรามีการวางอาคารเนี่ยให้ตัวสำนักงานเป็นตัวแจกจ่ายไปสู่อาคารถัดๆไป ไม่ว่าจะเป็นอาคารกิจกรรม อาคารออกพื้นที่ออกกำลังกาย อาคารพื้นที่ตรวจสุขภาพนะคะ โดยเราจะวางตัวอาคารของที่พักเยาวชนเนี่ยไว้ด้านล่างสุด เพื่อป้องกันเหตุอันตรายนะคะ กระบวนการออกแบบเนี่ยเราจะมีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนนะคะ โดยขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะสร้างกลุ่มก้อนอาคารขึ้นมาก่อนนะคะ ในหัวข้อถัดไปเนี่ยเราจะเริ่มสร้างของในตัวของกำหนดความสูงของหลังคา จากนั้นเราเลือกรูปทรงหลังคานะคะ มาทอนรูปร่าง โดยเลือกโดยรูปทรงหลังคาที่เราเลือกมาเนี่ยเป็นรูปทรงไทยไทยลื้อนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็กำหนดช่องเปิดของอาคารตามแปลนนะคะ จากนั้นพอเราเจาะช่องเปิดเสร็จเนี่ยเราก็ทำการตกแต่งแล้วก็เลือกวัสดุโทนสีนะคะ จากนั้นในขั้นตอนที่หกเนี่ยก็จะเป็น Final Product ซึ่งในอาคารนี้มันเป็นอาคารยกตัวอย่าง แต่ว่าในทุกอาคารเราใช้ process นี้กันหมดเลยนะคะ ในส่วนถัดไปจะเป็นในส่วนของ Layout แล้วก็ Key Plan นะคะ โดยจะมีทั้งหมด สิบสอง หมายเลข หมายเลขแรกก็คือที่จอดรถ หมายเลข สอง คืออาคารสำนักงาน หมายเลข สาม คืออาคารออกกำลังกาย หมายเลข สี่ คือพื้นที่สันทนาการ หมายเลข ห้า คือพื้นที่ปฏิบัติธรรม หมายเลข หก คืออาคารตรวจสุขภาพ หมายเลข เจ็ด คืออาคารที่พักเยาวชน หมายเลข แปด คืออาคารปลูกไม้ประดับ หมายเลข เก้า อาคารแปรรูปสมุนไพร หมายเลข สิบ แปรแปลงปลูกผักสำหรับผู้สูงอายุ หมายเลข สิบเอ็ด แปลงปลูกผักสำหรับเจ้าหน้าที่ หมายเลข สิบสอง คืออ่างเก็บน้ำค่ะ อันนี้จะเป็น master plan ชั้นที่ หนึ่ง ส่วนอันนี้จะเป็น master plan ชั้นที่ สอง ส่วนอันนี้จะเป็น roof plan นะคะ ส่วนถัดไปเนี่ยก็คือ elevation ทั้ง สี่ ด้านของอตัวอาคารใน site นะคะ ถัดไปเป็นรูปตัดของทั้ง site นะคะ มีทั้งหมด สาม section นะคะ คือ section A section B section C นะคะ อันนี้จะเป็นภาพ perspective ของโครงการเมื่อกลุ่มอาคารอยู่ใน site นะคะ อาคารถัดไปคืออาคารสำนักงานนะคะ โดยอาคารสำนักงานเราจะมีทั้งหมด สอง ชั้น ชั้นแรกคือก็คือเป็นส่วนของสำนักงาน ส่วนที่ สอง จะเป็นส่วนของผู้พักอาศัยของผู้ดูแลโครงการนะคะ อันนี้จะเป็นรูปด้านอาคารทั้ง สี่ ด้านนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปตัดอาคารนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นภาพ perspective ของอาคารนะคะ และภาพถัดไปจะเป็น interior ของตัวในส่วนของตัวอาคารนะคะ อาคารถัดไปคืออาคารกิจกรรม และก็อาคารแปรรูปสมุนไพรปลูกพืชประดับนะคะ โดยอาคารกิจกรรมเนี่ยทั้งหมด สอง ชั้นนะคะ ชั้นแรกเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ต้องการอากาศถ่ายเท และพื้นที่ชั้นสองเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับพื้นที่บันเทิงสันทนาการนะคะ อาคารแปรรูปสมุนไพรแล้วก็อาคารปลูกพืชประดับนะคะ อันนี้จะเป็นรูปด้านอาคารของอาคารกิจกรรมนะคะ อันนี้จะเป็นรูปด้านอาคารของแปรแปรรูปสมุนไพรแล้วก็พื้นที่ประดับนะคะ อันนี้จะเป็น section ของอาคารนะคะ ภาพถัดไปเนี่ยจะเป็น perspective ของอาอาคารกิจกรรมนะคะ แล้วก็ในภาพถัดไปเนี่ยจะเป็น interior ของในส่วนของอาพื้นที่กิจกรรมนะคะ อันนี้จะเป็นภาพ perspective ของอาคารปลูกพืช แล้วก็แปรรูปสมุนไพรนะคะ ในส่วนถัดไปจะเป็นอาคารปฏิบัติธรรม อาคารที่พักเด็ก แล้วก็อาคารตรวจสุขภาพพื้นที่ออกกำลังกายนะคะ โดยในส่วนเริ่มแรกเนี่ยคือเราจะมีแปลนอาคารปฏิบัติธรรม แปลนอาคารที่พักเด็ก อันนี้จะเป็นแปลนอาคารตรวจสุขภาพ แล้วก็แปลนพื้นที่ออกกำลังกายนะคะ อันนี้จะเป็นรูปด้านทั้งอาคารทั้งสี่ อันนี้จะขอข้ามในส่วนนี้แล้วกันนะคะ ทั้ง section ด้วย เราจะข้ามไปที่ perspective ของอาคารปฏิบัติธรรมนะคะ อันนี้จะเป็นภาพ perspective ของอาคารปฏิบัติธรรมนะคะ ในส่วนถัดไปเนี่ยจะเป็นภาพ perspective ของพื้นที่พักเยาวชนนะคะ อันถัดไปเป็นพื้นที่ออกกำลังกายนะคะ และอย่างสุดท้ายเนี่ยเป็นพื้นที่ interior ภายในนะคะ ในส่วนทางด้านซ้ายจะเป็นพื้นที่ interior อาคารปฏิบัติธรรม ในส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นพื้นที่อาคารที่พักเด็กเลยเราจะแบ่งชาย สิบ หญิง สิบ นะคะ แล้วก็ในภาพในส่วนของสุดท้ายเนี่ยจะเป็นพื้นที่ออกกำลังกาย แล้วก็พื้นที่พื้นที่ตรวจสุขภาพนะคะ เดี๋ยวจะเปิดวิดีโอให้รับชมนะคะ รอกันสักครู่นะคะ เอา ในส่วนนี้จะเป็นอาคารปฏิบัติธรรมซึ่งจะรวมถึงที่นั่งสมาธิแล้วก็ลานเดินจงกรมไปด้วยในตัวเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแปลงเกษตรสำหรับเจ้าหน้าที่ค่ะ และพื้นที่ตรงนี้เป็นอาคารตรวจสุขภาพค่ะ อาคารถัดไปนะคะเป็นอาคารสำหรับที่พักเยาวชนนะคะ โดยจะยกใต้ถุนสูงขึ้นมานะคะ เพื่อป้องกันเหตุอันตรายหลายๆอย่างนะคะ กด execute กลุ่มเราเอ่อกลุ่ม